ครับสถานที่ที่จะปลูกข้าวนะครับ ทดลองปลูกนะครับ1ไร่6ตันนะครับ หญ้าเยอะมากทำปุ๋ยสดนะครับ เนี่ย ทำปุ๋ยสดนะครับไถกบเลยปลูกหญ้าให้งามๆงามจริงๆครับหญ้า นะครับ สวยมาก ต้นใหญ่มากสูงมากนะครับ เนี่ยจะทำเป็นปุ๋ยสดนะครับ ก่อนไถนะครับก็จะมีการฉีดนะครับฉีดน้ำหมักนะครับ ฉีดน้ำหมักใส่หญ้า แล้วก็ไถกบเลย ครับแล้วก็ไถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไถเสร็จเรียบร้อยอันนี้กบหญ้านะครับ กบหญ้าไว้นะครับ ไถกบหญ้า สักประมาณ1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์ สักประมาณ1อาทิตย์นะครับพื้นที่นี้ทั้งหมดนะครับประมาณ2งานได้นะครับ ถึง2งานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> มันน่าจะ2งานนี่แหละครับ นะครับ ผมจะ2เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ นะครับ ไปที่เขา ครับพื้นที่เขาสิจะทดลองปลูกเขานะครับ1ไร่6ตันนะครับ ครับอันนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็ดนะครับหญ้าให้มันเป็นปุ๋ยหมักสดนะครับ หมักไว้นี่แล้วครับ อันนี้ฉีด น้ำหมักเรียบร้อยนะครับฉีดน้ำหมักเจ้าปวกนะครับ ฉีดน้ำหมักเจ้าปวกเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มัน เปื่อยง่ายนะครับเน่าง่ายนะครับพืชสดเขานะครับ แล้วก็ผมจะฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำนะครับมืออื่นนะครับมือนี้ก็ว่าได้ฉีดนะครับ อันนี้กาครับผมไปถดำครับเห็นไหมครับ สีดำเอาด้วยครับ นะครับ ปุ๋ยมันบหลายนะครับเราก็ต้องใส่ปุ๋ยสดพร้อมนะครับเพื่อที่จะ ให้มันมีอินทรีย์วัตถุในดินหลายขึ้นนะครับ การหาอินทรีย์วัตถุในดินง่ายครับปลูกหญ้าครับ บ่ปลูกหญ้ากับว่านปุ๋ยให้มันเลยครับเดี๋ยวหญ้ามันเกิดเองครับเดี๋ยวมันก็งามเองนะครับแล้วเขาก็มาไถกบแบบนี้นะครับให้หญ้ามันงามๆครับแล้วเขาจะมาไถกบนะครับ ลองเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แห้งนะครับ อันนี้เราหมักเรียบร้อยนะครับเราสิไปใส่ในแปลงปลูกเรานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านบดละเอียดนะครับ อันนี้ก็ไว้ใส่ในแปลงปลูกคือกันครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะครับ ในดินเราให้เป็นรูพุนหลายนะครับ อันนี้คือในการบำรุงดินของเรานะครับ ต่อไปนะครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อสวัสดีครับ